สวัสดีพี่น้องลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการผูกแน่นประเภทผูกกากบาทนะคะ ซึ่ง ในการผูกกากบาทนี้นะคะ ก็จะมีการนำไปใช้ประโยชน์ ในการก่อสร้างนะคะ การทำนั่งร้านหรือว่าการสร้างอุปกรณ์พักแรมนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการผูกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มต้นนะคะ จากการผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะคะ เริ่มจากนะคะ นำเชือกวางไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้อม นะคะ ไขว้นะคะ แล้วก็ลอดกากบาท ถ้าเชือกมันสั้นนะคะ นักเรียนก็ขยับเชือก เสร็จแล้วก็ดึง ให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไม้อีกอันหนึ่งนะคะ มาวางนะคะ ในลักษณะของ กากบาทแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มผูก โดยการนะคะ นำเชือกนะคะ มาลอดตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ ผูกขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะมัดอ้อมด้านบน เสร็จแล้วลงล่าง นะคะ แล้วก็ขึ้นด้านบน แล้วก็อ้อมตรงนี้ ตามนะคะ ตามรอยเดิมนะคะทำแบบนี้นะคะ ตามรอยเดิมนะคะ ประมาณ3รอบนะคะ ครบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะ หักคอไก่นะคะ เพื่อทำให้เชือกมันแน่นขึ้นนะคะ หักคอไก่ก็จะ วนมานะคะ แบบนี้เชือกวนมานะคะ เสร็จแล้วก็ลอดด้านล่าง นะคะ แล้วก็ขึ้น วนมาอย่างนี้นะคะ ทำประมาณ3รอบนะคะ และเราก็จะจบด้วยเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะคะกับไม้อีกท่อน ไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจน สุดเชือกนะคะเพื่อเก็บความเรียบร้อยของเชือกนะคะ และเราก็จะได้ ผูกกากบาทนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะหวังว่าลูกเสือเนตรนารีนะคะคงจะนำไปปรับใช้นะคะแล้วก็ลองศึกษาแล้วก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากพวกเราไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ